เสียชีพ อย่าเสียสัตย์ คือคำขวัญของลูกเสือไทย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานไว้แก่กองลูกเสือไทย ลูกเสือในประเทศไทยเกิดขึ้นเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระชนมายุได้ สิบสาม พรรษา ได้เสด็จไปทรงศึกษาณประเทศอังกฤษทวีปยุโรป ระหว่างที่ทรงศึกษาอยู่นั้น ได้ทรงทราบเรื่องการสู้รบเพื่อรักษาเมืองมาฟิคิง ของลอร์ดเบเดนโพเอล ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งลูกเสือครั้งแรกของโลกที่ประเทศอังกฤษ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เมื่อพระองค์เสด็จนิวัตสู่ประเทศไทย จึงได้ทรงจัดตั้งกองเสือป่าขึ้น เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ มีจุดมุ่งหมายเพื่อฝึกหัดให้ข้าราชการและพลเรือน ได้เรียนรู้วิชาทหาร เพื่อเป็นคุณประโยชน์ต่อบ้านเมือง รู้จักระเบียบวินัย มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ต่อจากนั้นอีกสองเดือนก็ได้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยขึ้น เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ด้วยทรงมีพระราชปรารภว่า เมื่อฝึกผู้ใหญ่เป็นเสือป่าเพื่อเตรียมพร้อมในการช่วยเหลือชาติบ้านเมืองแล้ว เห็นควรที่จะมีการฝึกเด็กชายประถมวัยให้มีความรู้ทางเสือป่าด้วย เมื่อเติบโตขึ้นจะได้รู้จักหน้าที่และประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมือง จากนั้นทรงตั้งกองลูกเสือกองแรกขึ้นที่โรงเรียนมหาดเล็กหลวง หรือโรงเรียนวชิราวุธในปัจจุบัน และจัดตั้งกองลูกเสือตามโรงเรียนต่างๆ เพื่อเป็นการระลึกถึงพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงก่อตั้งกิจการลูกเสือไทยให้พัฒนารุ่งเรืองมาจวบจนทุกวันนี้ ทางราชการจึงกำหนดให้ทุกวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ หรือวันลูกเสือ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นับเป็นปีที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ของกิจการลูกเสือไทย โดยจะมีกำหนดจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึงวันที่ สอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ค่ายลูกเสือวชิราวุธ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ในโอกาสนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชราราชธิดา ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในวันศุกร์ที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยกิจกรรมในโอกาสนี้จะเป็นการแสดงออกของเหล่าลูกเสือไทย ถึงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ซึ่งทรงเป็นพระประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ โดยจัดงานภายใต้คำขวัญ ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน มุ่งประสานทำความดีด้วยหัวใจ